แคสเนี่ยเขาจะหมดกันยังไง
พร้อมไหมครับพร้อมนะครับ
คุยไหนไม่ได้คุย
มาก็พูดตามตรงเลยดี
เฮ้ยผมมาพร้อมสองคนที่เนี้ยพร้อมอ่ะ
ครับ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 
เด้อไม่รู้สองคนผัวเมียนี่ผมไม่รู้
ผมไม่รู้
ผมไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมไม่ยุ่ง บอกกับแคนอะไรว่ากาแล็กซี่สติ๊กอะไรสักอย่าง เขาจะ
เงียบไปแล้วพี่ได้เงียบไปแล้วต้องใส่ย้ายห้อง
เฮ้ย ไปทำอะไรกันห้องอื่นอ่ะ
เออ
ฮะอยู่
อ๋อยังอยู่อ่ะอ๋อหุยก็พูดไปโอ้
อุ้ยตบเกียนแตก
เออ
เออเดี๋ยวตบเยี่ยวแตก
เยี่ยมเลย
โหดปะล่ะ น้องไม้เราโหดปะล่ะ
โอ้โหโหดที่เป่งเลย
นั่นแน่ นี่ใครมาโดดเย็กเย็กเย็ก
แล้วพี่อ้วนจะทนได้โหดอย่างเงี้ย
กูรำคาญไหมเนี่ย
เออพวกเงียบไปแล้วพวกเงียบไปแล้ว
ยังไง cover ให้พงไป cover ทั้งหมดแม็กเลยไม่มีเฮียเลยโอ้มาแล้วมาแล้วบัก
โอ้เฮ้ยพี่อ้วนเมีย cover ให้แล้ว
cover ให้บัก ขับแยกขับแยก
จัดการเลย
ขับแยกเข้าไปเลยพง
พี่ โอ้โหโอ้
โดดแล้วโดดแล้วหลังหลังพงหลังช่วยกูด้วย เออขอบใจมาก
cover ครับ cover แค่นี้
บักมันอยู่ในบอมบีเสียงตีนวิ่งไป
บักบักบอมบี้บอมบี้บอมบี้โอ้โห
ยืนยันยืนยัน
โอ้โห โอ้โห
cover แล้ว cover แล้วเข้าไป เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงพี่อ้วนเงียบไปแล้ว เมื่อกี้เสียงให้เจียวเลย
จบการบันทึกเทปโทรทัศน์
พี่อ้วนไปไหนอ่ะ
อะไรเอ้ยมาคิดถึงพี่อ้วนเหรอเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยถามหาทำไม นายแนะนำตัวสิ
ฮะ
หนูชื่ออะไรตัวละครชื่ออะไร
ผมชื่อไม่ ตัวละครชื่อ ADTH มากิมุจิ
ครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกไงบ้างครับที่ได้อยู่แคนนี้ครับ
ทำอะไรครับ ได้ครับ
รู้สึกว่าบ้าบอตามแคนไปหรือเปล่าหรือยังไงครับผมสัมภาษณ์หน่อย
สื่อท่านเรื่องได้สบายใจมากครับ
อ๋อถ้านึกได้สบายใจใช่ไหมครับไม่มีใครว่าเพราะทั้งแคนแม่งหื่นเหมือนกัน
ครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ครับผม
โอเคสัมภาษณ์อ้าวเจือกหลบสิ
พี่ได้ cover ให้หน่อย cover ให้หน่อย
cover แล้ว cover แล้วยิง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  อ้าวผิดทาง
cover ทางนี้ cover ผิดทาง
อ๋อเหรอขอโทษพร้อมไหมลุย
ลุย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  เร็วเร็วเคลียร์เคลียร์ cover แล้ว
ไหนวะไม่มีเฮียเลย
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหน้าซ้ายซ้ายหูซ้าย
ดาว cover เรียบร้อย
สามแยกหนึ่งตัวโดนระเบิดสาหัสสาหัส
ในบอมบีตัวนึง
มันมี
โอ้โหโดนเต็มๆเลยหน้า A 2ตัว
บอกให้ cover ให้ไปแต่ทั้งนั้น
ขึ้นบักแล้วขึ้นบักแล้วขึ้นบักแล้ว สามแยกแล้วสามแยกแล้ว กูยิงกูยิง
อยู่จังหวัดเหรออยู่จังหวัดว่างั้น
โอ้ยคิมูจิยิงเว้ย โอ้ยบักเยอะบักเยอะ
โอ้โหโอ้
โอ้โหเลือดเหลือ 2คิมูจิทำไง
โหเลือด
นี่ได้1ตัว ดูไอฮิปโปเด้ดูไอฮิปโปเด้
อ้าวอันนี้ cover อะไรเนี่ย
พี่ทำอะไร
ดูเด้ดูมันทำเด้
อ้วนบ้าไปแล้ว
ดูมันดูมัน
หัวเราะอีกหัวเราะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครหดวะ
เออพี่ได้ใครหัวเราะ
แม่งปล่อยแบบว่ามันเก็บกดมานานหลายชั่วโคตรอะ แล้วมันเมื่อกี้มันคานวนหาเศษตังหาพระเผือกอะไรมันวะ
พี่อะ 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 ยูอ้วนเขาทำอะไรอ่ะ
เออ
ไอ้พวกนี้มันเฝ้าลึกเว้ยพี่ได้
ใช่มันอยู่บั๊กกันเมื่อกี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระเบิด
เดี๋ยวเชื่อ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พี่ได้ cover อ้าวไป cover ยามมันแล้ว
ครบเลยผมอยู่นี่
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้ไอ้ พงไปยืนดำเผือกเลยนั่นมานี่ อยู่บักอยู่บักมันยิงอยู่บัก
โอ้ยโอ้ยเลือดละสองโอ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่ได้
โอ้ยโดนลุมสองครับเก็บไปได้หล่อมาก พงระวังโดดหลังด้วย โดดแล้วจะโดดหลังแล้วอยู่บนบักนั่นแหละเข้าบีไปแล้ว เข้าบีไปแล้วโดดมาแล้วนั่นไง ตายตาย ในบีในบีในบี โอ้โหคิมูจิยิง
เย้
ยังโหด
โหอะไรพี่เดินตามหลัง
โอ้โหเลือดละสองหล่อมากเลยเลือดละสองโอ้โหผมตายสองอยู่คนเดียวอะไรวะเนี่ย
นะ อ๋อขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกไงที่คุณอยู่ได้อยู่แคนนี้ครับ
ผมได้เดาทุกคนเลย
ผมได้เดาทุกคนเลย ใครตอบครับเมื่อกี้คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเป็นผู้หญิงครับ
แล้วคนนี้อะไรเนี่ย
ฮะ มันไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
มันไปนู่นแล้ว ดูมันหัวเราะยังไม่หยุดหัวเราะอีก อยาก เอาตายเอาสำลักหัวเราะ
พี่ตายเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับคุณหัวเราะทำไม คุณจะ
เล่นไปได้ ยาวครับยาวใครมาช่วย cover หน่อย
cover ให้ผมหน่อยครับคุณไม้ครับดีๆนะครับเอาดีๆนะครับดีมากครับยิง cover ไว้ ผมมาแล้วผมมาแล้วระเบิด ถอยถอย เลือดเหลือสี่ อยากจะหัวเราะอีกโอ้ cover โดไม่ได้เรื่อง ไปเลยไปเลยโอ้ แทบตายดูเลือดเลยเนี่ย
ท้องปวดท้อง
ปวดท้อง อ๋อเกิดอาการเมนมาครับตอนนี้ปวดท้องเมน
ไม่ใจปวดหรอ
ปวดหัวปวดท้อง แม่งตายผมว่าแม่งตายอ่ะ ไหวไหมครับ ไหวนะโอเค cover ไม่โอ้ไม่เอาดีกว่าเลือดเหลือ4ผม cover ให้ เฮ้ย เงียบสนิท โธ่ตายเลย แล้วกูจะเหลือเผือกอะไร
แล้วไปทำอะไรกันสองคนห้องเขียวอ่ะ
มันข่มขืนกันอยู่ดิว่า
หลับสิครับ
ข่มขืน ตูดกันอยู่
อ๋อมัน เล่นรถไฟกูอยู่ปูนปูนรถไฟปูนปูน ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน
โอ้ยมันลุมผมว่ะ
ยังไงครับโอ้ยาวสอง
ยาวสองยาวสอง
เล่นรถไฟปูนปูนอยู่
ปูนปูน จิกจักจิกจักจิกจัก
จึกกระตัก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 
ปูนปูน
ขึ้นกระไดแล้วขึ้นเขาแล้วโอ้โห
โอ้ปูป
พี่ต่ายเมื่อกี้ปูวดท้องจริงๆนะ
น
อ้าวเฮ้ยไอ้คัน
ไม่ไหว
ขบวนหลักแต่ขบวนหน้าเว้ย
ปูนปูน ปูนปูน เวลาวางไม่ทันแล้วครับ คุณไปปูนปูนกันที่อื่นเลยครับไป
ไม่เอาแล้ว
เอาละครับ
เจอแล้วครับ ยังไงยังไง โอ้ย
โอ้โหเหลือสองตัว
โอ้ยโหดสองตัวครับ
ยาวพงยาวอ่ะ
บักบักบัก เฮ้ยวิ่งอยู่สามแยกวิ่งสามแยกโอ้โอ้ยโอ้ยตายหมดโอ้โหโคตรโหด
โอ้โห โอ้โห
โอ
เฮ้ยพงเก็บสี่
้ย
เฮ้ยทำไมไม่แบ่งพี่อ้วนมั่ง
รถไฟปูนปูน
เอ้ยอ้าวยังเป็นพวกแวนอยู่อีกเหรอเนี่ย
เรามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกยืนเรียงหน้ากระดานก่อนนะครับผมบันทึกภาพอยู่นะครับตอนนี้ เรามีใครบ้างครับตอนนี้คุณปะโถใครปลาฟะเนี่ย มานี่เลยไอตัวปลาแม่งวิ่งไปนู้นละ โอ้ยมาแล้วข้างหลังอ้าว
อ้าว
มาวิ่งสวนทางมันมาเมื่อกี้
วางระเบิด
แท่นเอหนึ่งตัวครับเมื่อกี้เห็นมือแวบๆอุ๊ยพงแต
เอ้ย่เสียงใครร้องดังออกเลย กูใครวะ
ไม้ไม้ไม้
โอ้โห
อ้าวใครร้องดังออกแบบ
อ้าวไม้ตายห่าไปแล้ว แท่นเอมีหนึ่ง
ถ่ายรูปอะไรเขาจะตายกันหมดแล้วอ่ะ
ไปดูมุมมองแบบวอซีก่อน ดูไม่ได้ด้วย
อ๋อเล่นด้วยดิไปดิ ไปดิ
อ่ะ
ไปไปไป ไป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 
ปูนปูน
ไปเล่นด้วยดิ
ปูนปูนปาน
รอผมด้วย
ตึกตักตึกตัก
ปูนปูน
ตึกตึกตึก ตึกตึกทางไหนอะพี่ ปูนปูนทางไหนอะ
ติ๊ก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 
ทางนี้เหรอ
บอกให้พี่เลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้ายปูน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
<laughs>
ตายยังเขียดครับ ยังไงครับหุย นี่
สามตัว
ไอ้คุยไม่รอมันพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อหุยไม่หล่อมันพงใช่ไหม หุยเอาดีๆเว้ย คุณเก็บบทที่คุณหล่อมากเลยนะ รัชช็อต
หลอนจริงอ่ะ
ไอ้นั่นแน่ปืนลั่นสัตว์มือลั่นมือลั่นเก่งไปหน่อยเก่งไปหน่อยมือสั่นอยู่
อันนั้นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังอ่ะ บอกว่าข้างหลังไอ้ไอ้ไอ้
เออ ข้างหลังข้างหลังเหรอ ข้างหลังอ่ะเนี่ย
ไอ้ ปะจักจึกจักจึกจัก
ตัวมันดำมองไม่เห็นเนี่ยนะ เฮ้ยแขนไว้แขนตัวไหนวะ
ไปดิไปดิไปดิเฮ้ย
แขนแขน
หุยไปไหนอะหุยเขาเล่นรถไฟกันอยู่
แขน อ๋อเล่นไปเล่นด้วยจะตายแบบเมื่อกี้บอกไม่รู้เนอะ
ไม่รู้ไม่รู้
บูนบูนจุดจุดจุด
ตัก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 
บูนถือปืนไว้ก่อนอย่าตายห่า
ตักถือด้วยแหมถือพร้อมกันเลยมะ ตัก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 หันมาทำไมเราถูกไปดิ ไปดิไปดิไปดิ เบาเบาเบา ยกหัวหน่อยชาวล็อกยกหัวหน่อยชาวล็อก ยกหัวนี่ยกหัวนี่
บ้าแล้ว ดีดูดูดู
เบรกทำไมกลัวสิกลัวป๊อตป๊อตป๊อต ป๊อตป๊อต อะไรแน่ไอ้อะไรอะไรอะไร เอาเอา
สาร้อยไปมาเลย ทำเลย
เอา
ลุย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 
อะไร อะไร เอาระเบิด
เออ เออ เออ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 โอ้ว้าว
อีโมจิตายไหนฟ้า
อ่ะไปไหนหมดเนี่ย
หน้าเอ
ไปไหนหมดวะ กูนั่งรออยู่ตรงเนี้ย
นูบักอยู่บักอยู่บักวิ่งอยู่บัก
ขี้เกียจเดิน
นั่นน่ะได้ยินเสียงป่ะ
เฮ้ย
นี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสองตัวเลยสองตัวเลย
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมึงตัวเดียวก็พอแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะสองตัวเลยบักอ่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ขวาขวามากระซิบใครวะขอขวา ขวาเออได้ยินแล้ว
รีบ
เอาเบาดิโอ้เบาดิ
พี่อ้วน เฮ้ยอะไรวะโอ้โห ตกใจหมดเลย
FA แอปแอเบย
ตายเลย
เอ้ยเริ่มตกใจสิผมเริ่มตาย
ถามเข้ากันเนี่ย
เอ้ยรถไฟไปยาวดิรถไฟรถไฟ
เรื่อยเรื่อย
อ่ะเฮ้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหอะไรวะ
ไปตั้งนู้นไปตั้งข้างหลังครับ
ตั้งขบวนดิ
ไหนหัวขบวนอ่ะหัวแดงๆอ่ะหัวขบวน คือปืนว่ะ
เดี๋ยวนี้รอลูกขบวนกูว่า
ไปตั้งหลัก อ้าวรีบหาย
มีตายแล้ว
อ้าว
ลูกขบวนตาย
เฮ้ยชิบหายแล้วลูกขบวนกูตาย แผ่นเอโดนระเบิด
พี่บุกบีกันไหม
เพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดไอ้สัตว์ มันเพิ่มเลือดอยู่ไหน มันเพิ่มเลือดอยู่ไหนวะ มันเพิ่มเลือดอยู่ไหนวะเนี่ย อีเด็ก
แผ่นเอโดนระเบิดอะ
ไม่ได้แล้ว
แผ่นเอหนึ่ง
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่เป็นสุขแล้วอยู่ไม่เป็นสุข ดูดิท้ายรถไฟตายหัวขบวนตับยับเลย
อยู่กระไดอยู่กระได
เอามึงยิงหัวแกเหรอมึงยิงหัวแกเหรอไอสัตว์มึงยิงเหรอ
โอ้โหอยู่บัก เฮ้ยปืนลั่นเหรอ
เรียบร้อยล้างแค้นให้แล้วพี่ได้
โอเคขอบใจมาก เฮ้ยนั่นไงในบอมเออะ
อ้าวโลนชิบ
เข้าบอมเอไปแล้วอะพง อยู่ในบอมเอ แจ๋ว
โอ้โหน้ำอ่ะ แก้วหูแตกเลือดไหลเลย
อ้วนเข้าไปช่วยได้อ้วนเร็ว สามแยกสามแยกตัวนึงสามแยกสองสามแยกสามแล้ว
หนักแล้ว
สามแยกสามเลยแจ็คแฮมเมอร์ตัวนึง ตายตายตาย
เอา
ขึ้นไปบีขึ้นไปแท่นบีตัวหนึ่งแล้วอะ
วางก่อน
ระวังแท่นบีซ้ายมือหุย
มันอยู่บนหัวผมมันอยู่บนหัวผม
หลับ
กูมั่ว เป็นไง
แมงมัว
ห่วงเล่นดูขนาดห่วงเล่นนะเนี่ย
ห่วงเล่น
บอกว่าให้ต่อรถไฟไปยาวไปยาว
สองพันไปยาว
มา
<laughs> มา ผมมีความ
ให้น้ำดิ
ผมคนสุดท้ายได้ไหม
ได้มาดิเดี๋ยวผมเปิดเองมาดิ
เฮ้ย
ที่รักจ๋า
เฮ้ย เฮ้ย
ที่รัก
ครับ
มาดิ
ที่รักตายอีกแล้วว่าที่รักตายอีกแล้ว
ผม
ไปดิไปดิ
ปูนปูนอย่าชุบ
ตอนเถอะ มาขยับอยู่หน้าอยู่ดิ มึงก็นั่งดีๆสิ
อ้าวไปเลยไม่เอาแล้วไม่อยู่หน้าแล้ว
ตกลงจะบุกไหนเนี่ย
บุกยาวบุกยาวไป
ครับ
เฮ้ยพงก็จะเป็นหัวไอ้พงเออไปมึงก็เป็นหัวไปสิมา ไปหนึ่งเฮ้ยรอที่รักกูก่อน มาแล้วที่รักวิ่งไปแล้วครับ
ที่รักมัน
เอาเฮ้ยโอ้โห
แม่งวิ่งปู๊ดไปเลยเฮ้ย
ที่รักกู ที่รักกูนี่สำหรับสายนี่นี่ว่า
นี่ ต่อตูด
สำรวจ เฮ้ยเฮ้ยแค่เราตัวเดียวกันกันหมดเลยวิ่งหน้ากากเหมือนกันตัวเดียวกันกันหมดเลย
โอ้โห
ระวังโดดหลังด้วยระวังโดดหลังด้วย
แจ็คฮัมเมอร์แจ็คฮัมเมอร์
Helmet protection.
สามแยกสามแยกตัวหนึ่งตายแล้ว
แล้วเราก็ตายแล้ว
บักบักบักคิโมจิบักบักบักระวังบักบัก
พี่ตายเอาวักวักเออ
บักเสียง ลงมาแล้วลงมาแล้วสองตัว
ตายแล้ว
บักบักบักเข้าไปบักแล้ว
เอาแล้วซัดกับใครแล้ว
เข้าไปบักแล้ว นี่ไงจบแล้วจ้า
เป็นไงจิตถามมาโถ
Red team win.
กว่าจะจบได้โคตรนานเลย
แป๊บนึงพี่อัดวิดีโอ